เวลา 19:23 นาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังทำเนียบเอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทย ถนนวิทยุ ในการนี้นายอัลสัน เจมส์ มาคินัน เอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทย นายพอล สตีเฟนส์ เอกอัครราชทูตและรองหัวหน้าคณะผู้แทนทางการทูตออสเตรเลียประจำประเทศไทยและคู่สมรสพันโทนิโคลัส โบเมอร์ รักษาการผู้ช่วยทูตทหารและคู่สมรส รวมทั้งเจ้าหน้าที่การทูตและเจ้าหน้าที่ประจำสถานเอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นเสด็จเข้าห้องพิธี นายอัลสัน เจมส์ มัคคินัน เอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทย กล่าวถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมทั้งทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือที่ระลึก และอุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ สารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะทรงศึกษาในเครือรัฐออสเตรเลีย แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และโอกาสนี้ทอดพระเนตรวีดิทัศน์สารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะทรงศึกษาในเครือรัฐออสเตรเลีย ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตเครือรัฐออสเตรเลียประจำประเทศไทย ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจัดทำขึ้น เพื่อฉลองความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยและเครือรัฐออสเตรเลียครบ 69 ปี โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับพระราชจริยวัตรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะทรงศึกษาโรงเรียนเตรียมทหารณ คิงส์สคูลหรือโรงเรียนคิงส์เขตพารามัตตานครซิดนีย์และวิทยาลัยการทหารชั้นสูง ณ วิทยาลัยการทหารดันทรูน กรุงแคนเบรา เครือรัฐออสเตรเลีย ที่นำเสนอภาพเหตุการณ์ในอดีตและบทสัมภาษณ์ของพระสหายร่วมชั้นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อาทิพลเอกเดวิดเฮอร์ลีย์ ผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียคนปัจจุบัน พลเอกเซอร์ปีเตอร์ คอสโครฟ อดีตผู้สำเร็จราชการแห่งเครือรัฐออสเตรเลียคนที่ 26 และพระสหายร่วมชั้นที่ปัจจุบันมีบทบาทสำคัญในกองทัพและรัฐบาลออสเตรเลีย นอกจากนี้วีดิทัศน์ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจและพระกรณียกิจของพระบรมวงศานุวงศ์ด้านความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยและเครือรัฐออสเตรเลีย สำหรับสารคดีเฉลิมพระเกียรตินี้จะออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆ ช่วงข่าวในพระราชสำนักระหว่างวันที่ 16 ถึง 18 กุมภาพันธ์ 2564 และจากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการภาพถ่ายการเสด็จพระราชดำเนินเยือนเครือรัฐออสเตรเลียของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเมื่อปีพุทธศักราช 2505 และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเครือรัฐออสเตรเลียโดยเป็นพระบรมฉายาลักษณ์และพระฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินเยือนเครือรัฐออสเตรเลียเมื่อวันที่ 26 สิงหาคมถึง 12 กันยายน 2505 นับเป็นครั้งแรกที่มีพระมหากษัตริย์จากต่างประเทศเสด็จพระราชดำเนินเยือนออสเตรเลียอย่างเป็นทางการเพื่อเจริญสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศจนก่อเกิดความสัมพันธ์ที่ดีต่อยอดเป็นโครงการความร่วมมือต่างๆจวบจนถึงปัจจุบัน ส่วนพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ขณะทรงเข้าศึกษาวิชาการทหารตามที่ทรงตั้งพระราชหฤทัยณเครือรัฐออสเตรเลียรวมถึงการเสด็จพระราชดำเนินเยือนเครือรัฐออสเตรเลียอย่างเป็นทางการในฐานะพระราชอาคันตุกะของรัฐบาลออสเตรเลียในหลายครั้งด้วย ทั้งนี้ประเทศไทยและเครือรัฐออสเตรเลียมีความสัมพันธ์ที่ดีและใกล้ชิดตั้งแต่การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2495 ซึ่งจะครบ 69 ปีในปี 2564 โดยมีความร่วมมือครอบคลุมทั้งด้านการทูต การทหาร การค้า การลงทุน และความเชื่อมโยงระหว่างประชาชน มีการแลกเปลี่ยนการเยือนของบุคคลระดับสูงระหว่างกันอย่างต่อเนื่อง โดยประเทศไทยมีบทบาทสำคัญและเป็นหุ้นส่วนที่สำคัญของออสเตรเลียในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก รวมทั้งเป็นคู่ค้าที่สำคัญ โดยทั้งประเทศไทยและเครือรัฐออสเตรเลียจึงมุ่งรักษาและส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีและมีความร่วมมือที่เป็นรูปธรรมมาโดยตลอด วันนี้เวลา 20:48 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ผู้ทรงคุณวุฒิในทางศิลปะวิทยาสาขาต่างๆจำนวน 7 คนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลาเข็มศิลปะวิทยาประจำปี 2563 ตามลำดับดังนี้ นางปิยนาถบุญนาคสาขามนุษยศาสตร์ นายวิจิตรศรีสะอ้านสาขาศึกษาศาสตร์ นายสมศักดิ์ปัญหาสาขาวิทยาศาสตร์ นางสาวนริสาฟูรกูลสาขาแพทยศาสตร์ นางพันนีปิติสุทธิธรรมสาขาแพทยศาสตร์นายพิเศษหลุมพิกานนท์สาขาแพทยศาสตร์และนายวรวิทย์เหล่าเรนูสาขาแพทยศาสตร์ โอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัสแก่ผู้ทรงคุณวุฒิที่เข้ารับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลาเข็มศิลปวิทยาประจำปี 2563 เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจต่อไป
ยินดี แล้วก็ ภูมิใจในความสำเร็จของท่าน ก็ เข็มศิลปวิทยาในการแสดง การยอมรับในผลงานใน ความตั้งใจในความ สามารถของท่านก็ขอแสดงความยินดีด้วยความจริงใจ
ไทยและออสเตรเลียมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดมานาน ตั้งแต่ความสัมพันธ์ทางการทูตในระยะแรก จนถึงความร่วมมืออย่างกว้างขวางในปัจจุบัน มิตรภาพนี้ลึกซึ้งมากขึ้น เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เสด็จไปประทับอยู่ที่ออสเตรเลียนานถึง 6 ปีครึ่ง โดยทรงใช้เวลาส่วนใหญ่ณราชวิทยาลัยนายร้อยทหารบกดันทรูน ทว่าการเสด็จพระราชดำเนินไปประทับครั้งนั้นได้รับการบ่มเพาะเมื่อ 8 ปีก่อนหน้า เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเป็นพระราชอาคันตุกะพระองค์แรกที่เสด็จเยือนออสเตรเลีย
การที่พระราชวงศ์ไทยทรงสนพระราชหฤทัยในออสเตรเลียเป็นอะไรที่เกิดขึ้นครั้งแรก
ขอถวายการต้อนรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถแห่งราชอาณาจักรไทย
In the past, you call Thailand or Siam a country in the Far East, but our country is not the Far East. It is the Near North.
การเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนั้น มีจุดมุ่งหมายว่าจะเป็นไปได้หรือไม่ที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชจะทรงได้รับพื้นฐานที่ถูกต้องตามที่สองพระองค์ทรงคาดหวังจากสายสัมพันธ์ดังกล่าว
การเสด็จเยือนในครั้งนั้นบรรลุผล และไม่กี่ปีหลังจากนั้นสายสัมพันธ์ก็เริ่มต้นขึ้นด้วยการเสด็จพระราชดำเนินถึงนครซิดนีย์ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเพื่อทรงศึกษาณโรงเรียนเอกชนที่เก่าแก่ที่สุดในออสเตรเลีย
วันหนึ่งในการประชุมของโรงเรียน เราได้รับแจ้งว่าจะมีนักเรียนใหม่มาเรียน นั่นคือมกุฎราชกุมารแห่งราชอาณาจักรไทย ผมรู้สึกเกรงใจในพระองค์ คุณน่าจะพอนึกออกนะ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้พบเจ้านายระดับสูง
พระองค์เสด็จมาประทับณแมคอาเธอร์เฮาส์ในปีพ.ศ. 2513 และผมเป็นหนึ่งคนที่ได้รับเลือกให้ถวายการต้อนรับ และช่วยให้การปรับพระองค์ในโรงเรียนง่ายขึ้น นี่คือนักเรียนใหม่ใหม่สำหรับออสเตรเลีย และชีวิตนักเรียนประจำในออสเตรเลีย ทรงเป็นเหมือนนักเรียนใหม่คนอื่นๆ ผมหมายความว่าทรงได้รับการปฏิบัติเช่นเดียวกับนักเรียนคนอื่นๆ
ในวารสารของโรงเรียน กษัตริย์ในอนาคตทรงพระนิพนธ์ว่าคำว่าออสเตรเลียมิใช่เพียงแค่คำหนึ่งคำอีกต่อไป แต่นำมาซึ่งความทรงจำที่เกี่ยวกับต้นกำ ดอกวัตเทิลที่บานสะพรั่ง ฝุ่นผง อุทกภัย ชานเมือง แหล่งแร่ในถิ่นกันดารและชาวออสเตรเลีย
สิ่งที่ประทับใจผมมากคือความสนพระราชหฤทัยในศิลปะ โดยเฉพาะดนตรี สมเด็จพระบรมชนกนาถทรงเป็นนักดนตรีที่ยอดเยี่ยม พวกเราจะนั่งฟังพระองค์ทรงดนตรี นั่นเป็นสิ่งที่เราทั้งสองฝ่ายรักและไม่เคยลืม ผมมักจะบอกเพื่อนๆว่า พระองค์จะทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่เข้มแข็ง และจะทรงมีความมั่นใจตามแบบกองทัพ เพราะทรงได้รับการฝึกฝนจากดันทูล
และแล้วความบากบั่นก้าวต่อไปในออสเตรเลียของกษัตริย์ในอนาคตก็เริ่มขึ้น 4 ปีแสนทรหดในสนามฝึกสำหรับผู้นำทหารที่มีชื่อเสียง
สำหรับชายหนุ่มคนใดก็ตาม การเข้าศึกษาณราชวิทยาลัยนายร้อยทหารบกที่รู้จักกันในนามว่าดันทรูน ถือเป็นเรื่องที่น่าหวาดหวั่น
คุณจะถูกตะคอกใส่แล้วก็เดินแถวไปทั่ว แล้วก็ต้องหาวิธีใส่เครื่องแบบต่างๆกันเอาเองอะนะ
ราชวิทยาลัยแห่งนี้สอนคนหนุ่มให้รู้จักระเบียบวินัย แนะนำให้พวกเขารู้จักตนเองและผู้อื่น
ผมเริ่มเข้าเรียนที่นั่นปี 2515 ทันทีที่จบมัธยมปลาย และไม่เคยมีประสบการณ์ด้านการทหาร นอกเหนือจากการฝึกในร้อยราวๆ1 ปี พวกคุณมาถึงที่นี่และทุกคนก็ดูเหมือนกันไปหมด เมื่อมาถึงเป็นครั้งแรก ทุกคนต่างพูดว่าไหนรู้ไหมว่ามีมกุฎราชกุมารประทับอยู่ที่นี่ด้วย
อาจจะเป็นที่โรงอาหารในเย็นวันหนึ่ง ที่ผมได้พบพระองค์ครั้งแรก ผมจำได้ว่าคิดอะไรในตอนนั้น โอ้ ชายหนุ่มคนนี้อยู่ที่นี่กับเราในตอนนี้ ช่างน่าประหลาดใจซะนี่กระไร
หลังจากนั้นเราก็ตระหนักว่าไม่นะ พระองค์ท่านเป็นหนึ่งในพวกเราทรงประทับอยู่ที่นี่เพื่อทรงศึกษาร่วมกับเรา
พวกเราถูกเตือนให้ปฏิบัติต่อพระองค์เหมือนที่ปฏิบัติต่อพวกเรากันเอง ดังนั้นจึงสำคัญมากที่จะไม่มองว่าพระองค์ทรงถูกแยกออกไป แต่ทรงเป็นส่วนหนึ่งของทีม
เมื่อเราได้รับการฝึกต่างๆ ฝึกแถวทหาร ฝึกการใช้อาวุธ พระองค์ทรงเป็นส่วนหนึ่งในชั้นเรียน ทรงเป็นหนึ่งในนักเรียนในร้อย นี่เป็นข้อปฏิบัติที่ทรงปฏิบัติตาม